สวัสดีทุกคนทุกงาทุกชน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องกาตอนนี้เฮาก็ได้มาอยู่ที่บ้านห้วยคาเมืองปากอูเนาะทุกคนเนาะพอดีเฮาก็ได้เข้ามาเฮ็ดภารกิจของเฮาน่ะซอกหาเนาะครอบครัวที่ทุกข์ยากอ่าขาดแคลนพอดีเฮาก็ได้รับคำแนะนำเนาะจากชาวบ้านให้เข้ามาเบิ่งครอบครัวนี้เนาะว่าเพิ่นเป็นจังใดเพิ่นว่าเป็นครอบครัวหนึ่งที่ว่าอ่าจัดอยู่ในครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะเฮาก็จะมาเบิ่งตัวจริง ว่าเพิ่นเป็นอะไรแท้ๆเนาะครอบครัวเพิ่นมีจักคนน่ะนะมีหยังที่ว่าพอเฮาจะช่วยเหลือได้เฮาก็จะหยิบยื่นช่วยกันไปเนาะทุกคนเนาะก็เพิ่นก็ได้อยู่ทางด้านหลังของเฮาเนี่ยเดี๋ยวเฮาจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเฮือนซานบ้านซองเพิ่นแล้วก็ไปถามเบิ่งความอ่ารายละเอียดเนาะว่าเพิ่นเป็นอยู่จังใดเนาะอ่าอาชีพเฮ็ดหยังหั้นนะหาเงินหาคำแนวใดคือว่ามาทุกข์ทุกข์ได้ยากเนาะก็โอเค เป็นแนวใดเฮาก็เข้าไปเบิ่งไปชมไปฮู้พร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะทุกคนก็ตอนนี้เฮาก็อ่าได้ให้เพิ่นออกมานั่งทางนอกเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็คือเป็นเฮือนซ่านบาดซองเพิ่นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาจะกวาดหรือว่าแพลนกล่องให้ทุกคนได้เห็นมันเนาะก็คือเฮือนนั่นเป็นเฮือนสู้พื้นเนาะแล้วก็อ่าหลังคาจะเป็นสังกะสีแบบเอาไม้แนบใส่ก่อนเนาะทุกคนเนาะแบบบ่ได้ตอกเหล็กเพราะว่าอ่าน่าจะเฮ็ดแบบพออยู่ได้นะประมาณนั้น แล้วก็สำหรับฝาเฮือนด้านนี้ก็คือเป็นลายคัดเนาะเป็นฝาไม้เหี้ยแล้วก็อันนี้เป็นไม้ไผ่ที่เขาเจ้าซับซับซับแล้วก็มาเลียนใส่กันให้เป็นฝาเฮือนเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นเฮือนประมาณอ่าราวๆสามเมตรสี่เมตรเนาะทุกคนเนาะนี่ก็คือทางหลังคาเนาะคือเราเห็นนำกันก็คือจ้ายังบ่ได้ตอกเหล็กเทื่อทุกคนก็คือใส่ไม้ตัวนี้มาแนบไว้เนาะพอบ่ให้มันปลิวออกไปอะนะเนาะเป็นเฮือนน้อยๆทุกคนอยู่นำกันสี่คนเนาะอ่าทางนี้จะยกขึ้นหน่อยหนึงเพราะว่าอ่าดินมันบ่เพียงเนาะนี่ก็โอเคเนาะโอ้มีเหล็กเนาะเพิ่นน่าจะเกียมอยู่ตามเบิ่งเนาะแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันของเพิ่นหรือบ่เฮาก็ไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะ
เลขของน้องสาว
เอาขออนุญาตติดไมค์แล้วเด้อเอาสบายดีเพิ่นเด้อ
เจ้าสบายดี
อ่าสบายดีไหมครับอ่านางสบายดี
สบายดีนะ
อ่าโอ้สบายดีอันบ่ฮู้ว่าเป็นอ้ายเป็นน้องอายุจักปีขออนุญาตถามนะ
เออสี่สิบ
สี่สิบ
เจ้า
โอ้บ่แม่นติแม่น่ะ
แม่นว่า
แม่น่ะ
อืมนี่นี่มันน้องสาวนี่
โอ้แต่ว่ามันยังหนุ่มอยู่เบิ่งเนาะ
เจ้า
เออเพิ่นอายุสี่สิบปีทุกคนเฮามันบ่เชื่อสายตานะ
อืม
อ่า
เป็นพยาธิ
อันอ้ายชื่อหยังก่อนซั่นน่ะ
เสียงสุก
แสนสุข
เสียงสุก
เสียงสุข
เจ้า
โอ้เสียงเคยบวชติ
เจ้าบวชแล้วว่าเจ้า
อ๋อจักพรรษา
เอ่อบันบันษาดี
ฮะ
ได้บวชได้ได้สี่เดือนสึกมาเจ้า
สี่เดือนเอาบวชพรรษาเนาะ
เจ้า
สี่เดือนเอาบวชพอได้เสียง
เจ้า จำไปแล้ว
เอออันนี้เป็นลูกเมียเขาเนาะ
เจ้า
มีสองคนน่ะ
เจ้า
อันนี้เป็นเมียเจ้า
เมีย
เอออายุจักปีเมียเจ้าน่ะ
สิบแปดนี่แหละสิบแปด
สิบแปดปี
เจ้า
โอ้เจ้าได้เมียยังน้อยเลยเนาะ
เจ้ามีสองคนนี้แล้ว
มีสองคนดิ
เจ้า
โอ้
เอาผู้หนึงแล้วปะแล้วเอาผู้นี้
โอ้ แล้วโอ้โดยโดยก็คือผู้นี้เป็นผู้ที่สองเนาะ
เจ้าเจ้า
อันนี้อันนี้ลูกลูกกกเนาะ
ลูกกก
ชื่อ ชื่อหยังอันนี้น่ะลูกกก
คำซี
คำซี
เจ้า
ผู้นี้เด้
นางมะลิ
นางมะลิ
เจ้า
ผู้นี้จักปีละ
อันนี้ก็เจ็ดปีปีนี้แล้ว
เจ็ดปี
เจ้า
ผู้นั้นเด้จักปีละ
ห้าปี ห้าปีสามปีไป
ว่าไหนก็จะกลัวแล้ว ประมาณสี่ปีห้าปีแล้วที่เบิ่งน่ะ
ไม่รู้ว่า มาละมาละ
อืม ประมาณสี่ปีเนาะ
เจ้าเจ้า
โดยได้เข้าโรงเรียนหมดแล้วติ
เจ้าอันนี้บ่เข้า <laughs> อยากเขาก็อยากออก
ยังบ่เข้าเทื่อ
เจ้า
ผู้นี้เข้าแล้วติ
เจ้า
คำสีเนาะ
เจ้า
ปหนึ่ง
เจ้า
เออเอาอ้ายอันนี้มันเฮือนเฮาอะ
งานเฮาเจ้า
เอออยู่แบบนี้ได้จักปีแล้วอ้าย
ให้อายุปีนี้
หาก็อยู่ปีนี้ติ
เจ้าเจ้า
แต่ก่อนเฮาอยู่ไส
อยู่นำพ่อนำแม่
โอ้อยู่นำพ่อนำแม่ติ
เจ้า
หลังจากนั้นลงเฮือนมา
เจ้า
มาตั้งเฮือนอยู่นี่
สองเทื่อละ
โอ้โดยโดยอันนี้มันดินเฮาอะ
ดิน ดินรัฐ ส่วนรวม
ดินส่วนรวม
เจ้า
เพิ่นแบ่งให้อยู่
เจ้า
ก็สิให้เลยติบ่ให้อ่ะ
เอากันบ่บ่ได้ทำ
บ่ฮู้แต่ตอนนี้ ตอนนี้นี่ก็คือเพิ่นแบ่งให้อยู่ก่อนเนาะ
เจ้าเจ้า
เอออันนาให้นาตะกร้าเฮาก็มีอ้ายอะ
บ่มีมีแต่ส่วนให้
มีแต่สวนให้
เจ้า
แต่ละมื้อเฮาอาชีพเฮาเฮ็ดหยังก็อ้าย
หรือจ้างกินนั่นแหละ
จ้างกิน
เจ้า
เฮ็ดไร่บ่เฮ็ดอะ
เฮ็ดให้น้อยเดียวซื่อ
เฮ็ดน้อยหนึง
เจ้า
อืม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 
ก็เป็นเจ็บนี่เราจะไปไป
เบิ่งเจ้าคือว่าจอยซูมไว้เจ้าเป็นหยัง
เป็นเจ็บแล้ว
เป็นหยัง
เจ็บป่วยนะ
เจ็บกระเพาะอะ
เจ้าความใส่นี่สดสันหลังนี้
เออเพราะว่าตะกี้เฮามาเห็นทางอ้ายเพิ่นนอนอยู่เนาะเพราะว่าป่วยเนาะ
เจ้า
อืมเป็นเคยไปห้องหมอบ่
ไปแล้วนะ
ไปเพิ่นว่าจะได้ก็
เขียนเบอร์หงทุกข์ไปพุ่นไปกวดพุ่นไปสักยาพุ่นว่าเป็นขาดอาหารบำรุงแดก็มันหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างแหละเขาบ่เว้านะ
น่ะ
บ่เหนียวเจ้า
ขาดธาตุอาหาร
เจ้า
แล้วก็เจ็บกระเพาะมันยังอยู่นี่
เจ้าเจ้าของลำไส้
เลยอันนี้มันของผู้ใดอ้ายเฮาเห็นเล็กเห็นอันนั้นอยู่
สาว
ฮะ
ของน้องสาว
ของเอาของผู้นั้นดิ
เจ้า
อันนี้มันน้องสาวเจ้าอะ
เจ้า
เออ เพิ่นจะอันน่ะตั้งเฮือนเพิ่นหั่นนั่นน่ะ
เจ้าแม่นละ
แต่กี้เห็นแต่กี้เห็นเพิ่นบอกเขาอยู่เนาะ
เจ้าเจ้า
อืมเพิ่นซื้อมาไว้
มาไว้
อืมๆอ่ะแต่ละมื้อนี่เฮาไปจ้างมามาซื้อข้าวกิน
เจ้า คันสุขภาพดีแล้วก็สานแอปสานหยังแลกกิน
อ๋อ เนาะ
เจ้า
แล้วเอื้อยเด้เอื้อยเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยผู้อื่นนี่แหละให้งาน
อ๋อช่วยเพิ่นเพิ่นเอาข้าวให้เนาะ
ก็ให้งานกินเจ้า เจ้าเจ้า
อืมเอาสองสองผัวเมียเฮาคือบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดหยังกว้างๆไว้กินข้าวจังนะ
เฮ็ดว่าเตกี้นั่น ยังบ่มีดินเฮ็ดนี่นะ
บ่มีดิน
เจ้า มีแต่บ่อนหนึ่งสองบ่อน
เอาดินแค่นี้เขาแบ่งกันหมดล่ะ
แบ่งแล้วมีของเจ้าของหมดแล้ว
ป้าแต่ว่าเฮาเบิ่งดินเขตบ้านเฮามันเป็นดอยหลายพุ่นเนาะ
บ่อน เจ้า
นี่ทุกคนมันเป็นผาเป็นดอยหั้นน่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดหยังเนาะ
มันเอาอยู่พุ่นใกล้พุ่นทางเมืองเมืองพุ่น
อืม ก็มีแต่ชาวบ้านนี่เพิ่นรับจ้างแล้วก็ไปเนาะ
เจ้านั่นแหละ
ได้ข้าวได้หยังได้เงินมาก็มาซื้อข้าว
เจ้า
สู่ลูกกินเนาะ
เจ้า
อืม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  มื้อหนึ่งห้าสิบพันจ้างน่ะ
เจ้า
อ้ายอ้ายป่วยได้จักมื้อแล้ว
บ่ได้ เดือนปลายแล้วนี่เจ็บ
เดือนปลายแล้ว
เจ้า
เอาบ่ซั่น
มันหนักในสิบปลายมือนี่หนักไปหมอมา
ไปโรงหมอมาแล้ว
ก็มาเจ้า
อืม
ห้ามือหกมือ
แต่ว่าก็พอไข้ติหรือว่าแนวใด
คันปวดแล้วก็ คันปวดแล้วก็นอนมันบ่บ่ได้ยินหยังอะไรกันแค่นั้นนึงแล้วลุกนั่ง
อ๋อ
มันวินหัว
เอ้อ
หลายเดือนแล้วหลายมือแล้วเจ็บนั่น
น่ะ
เจ้า
เออ ก็มันไปโรงหมอตลอดอยู่ติ
เดินต้นไปคันมีเงินแล้วก็ไป
มีเงินแล้วก็ไป
เจ้าคันบ่ได้เงินเอ้ยบ่ได้เงินแล้วก็บ่สร้างไป
เออลาวมักไปซอกมันหยังซอกเงิน
ไปอยู่ ซอกเงินได้ซอกข้าวกินได้ในความทุกข์ยาก
ไหนลาวไปซอกแนวใดไปเสียหญ้าให้บ่หรือ
ไปเสียหญ้าบ่ไป ช่วยเพิ่น เด้อบ่ได้สักอิงตามความสามารถเฮ็ดได้
อ๋อๆๆก็คือถ้าว่าอยู่บ้านเฮามี มีเวียกมีหยังเพิ่นจ้างแล้วก็ไปซะเยอะเนาะ
เจ้า เจ้านั่นแหละ
เพราะว่าอยู่เขตเฮามันจะเลือกเวียกบ่ได้เนาะ
เจ้า
เพราะว่ามันซอกเวียกยากแน่
มัน เจ้า <laughs> เจ้านั่นแหละบ้านนอก
อ่าตามที่เฮามานี่เบิ่งตามสภาพความเป็นจริงนี่
เจ้าบางทีเขาไปหินบ่ไปทรายบ่จ้างแล้วเราก็
เด้อ เอ อ
มาเปนะมาเฮาช่วยเพิ่น
อืมๆ เป็นเครื่องนักเรียนเป็นปึ้มบิกมันหยังมีแล้วติเท่าน้อยน่ะ
เอามีแล้ว
มีล่ะ
เจ้า
มีน้อยหนึ่ง
มีของเพิ่นช่วยพี่น้องไปหาญาติพี่น้องอยู่ทางบ้านเกิดบ้านใกล้หรือบ้านใต้บ้านเหนือแล้วเขามาให้ แต่บ่ได้ซื้อย้อนความทุกข์ยากในย้อนเจ็บย้อนป่วย
อืม โดยโดย โดย
เจ้ามาแล้ว
ป้าเฮือนเฮาฝนมาบ่ฮู้ว่าบ่บ่สาดเข้าไปอะมันคือว่าเป็นแนวนั้นอ้าย
เนี่ยซื้อเฮือนเขาอยู่นี่ล้านหนึ่ง
โอ้ซื้ออยู่ที่นี่น่ะ
เจ้าบ่แม่นเอาเฮ็ดเองให้เฮ็ดเองนี่อยู่เหนือพุ่นแต่ เจ้าของทอดคืนแล้วแล้วผิดกันแล้วไปอยู่นำพ่อหลวงเมียนี่
โอ
แล้วก็อ้ยู่พุ่นบ่ถึกกันแล้วลบมาตามมาอยู่นี่ตืม
อ๋อ
มาทำเสื่อมเขาในล้านหนึ่ง
อันบ่อนบ่อนเฮือนน่ะเป็นเฮือนเมียเก่าหั่นติ
เจ้า
อ๋อเดี๋ยวนี้ให้เมียเก่าหั่นอยู่
บ่เงินเฮาเฮ็ดเองนะเฮ็ดสองพ่อเมียเจ้าเมียเก่านี่อยู่อยู่บ้านพุ่นบ้าน
เจ้าเฮ็ดเอง เออสองคนเนี่ย เออทั้งอ้ายกับเอื้อยปัจจุบันนี่ที่เป็นผู้สร้างเฮือนหลังนั้นน่ะ
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้านั่นแหละ
เราว่าผิดกัน
เจ้า
เป็นอะไรจึงผิดกัน
อันเจ้าของดินนั้นทอดคืนเจ้า
เจ้าของดิน โอ้บ่ถือกันเราอ้ายก็เลยบ่เอาเลย
เจ้า
แล้วก็มาซื้อเฮือนหลังนี้อยู่
นั่นแหละ เจ้า
ล้านหนึ่งเนาะนี่เนาะ
เจ้าเจ้านั่นแหละ
เออทุกคน เฮาก็มีแผนจะสร้างหอสร้างเฮือนอยู่ที่อ้าย
มี
มีเนาะแต่ว่าร่างกายยังบ่พร้อมเนาะ
เจ้าแล้ว เจ้า
ร่างกายยังเจ็บยังป่วย
สุขภาพยังแข็งแรงบ่ยังบ่ดีเทื่อบ่สามารถ
อืม โดยโดย เป็นข้าวเป็นหยังได้ซุมื้อนี้ก็ยังมีกินอยู่ว่ะ
ยามมีก็มียามขาดก็ขาดเดี๋ยวนี้ขาดเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปเจ้ามาช่วยเอื้อยนี่ไปผู้เดียวบ่พอกิน
ขาดละ โอ้มีแต่เอื้อยไปผู้เดียวเนาะ
เจ้านั่นแหละลูกก็ยังน้อยเด้เข้าโรงเรียน
อืม
ให้ก็ดีไปเบิ่งบ่นั้นไปเบิ่งไกลพุ่น
โดยโดยโดย ข้าวกินยังมีบ่อยู่เฮือนเฮาเดี๋ยวนี้
มีน้อยเดียว
มีน้อยเดียว
เจ้าสิบ่กิน
เฮาเบิ่งก็ได้อะ
อืมได้นะ
เบิ่งเฮาเบิ่งพาไปเบิ่งมันดูไป
เจ้า เจ้า
<laughs> เฮาอยากเบิ่งว่าข้าวสารเพิ่นมีหลายส่ำใดเนาะทุกคน
เออ ก็สารได้บ่มีอาย
ฮะ ข้าวสารบ่มี
มี เจ้าแต่หากินได้แต่เล็กแต่น้อยมากิน
อืมอันแห่ใบบ่มีเลยอะ
เจ้า บ่บ่มี นี่มีแต่
มีแต่ข้าวสุกนี่
เจ้า
เบิ่งเปิดเบิ่ง
ได้ยามใด
เออได้ส่ำนี้นะ
เจ้า
สี่คนอันนี้สิกินนี่
เจ้า
ก็สิพออิ่มอ่ะ
โอ้ยอิ่มอิ่มอยู่เจ้า
อิ่ม <laughs>
แต่ว่าคันคาดแล้วมื้ออื่นอยากเช้าแล้วตอนแรกนี่เอื้อยนั่นไปโละทาดไปโละหา
เออ โอ
ก็ไป้ช่วยเพิ่นแต่เป็นแต่ละมื้อแล้วเขามาให้ ในสี่มื้อห้ามื้อแล้วเขาเป่าหนึ่ง
โอ้
มาสี่แต่งจะมีเจ้า
แบบไปช่วยเขาเนาะ สี่ห้ามื้อแล้วเขาให้เป่าหนึ่ง
เจ้า
โอ
บาง้ที ไปแต่ละมื้อแล้วเขาให้แต่ละเป็นกิโลเป็นสามสี่โล
อ๋อสามสี่โล
เจ้า
ต่อมื้อ
เจ้า
ข้าวเปลือกติ
เจ้าข้าวสาร
ข้าวสารน่ะ
เจ้า
สามสี่โลต่อมื้อ
เจ้า
เอาก็ถือว่าได้หลายอยู่เนาะ
เจ้าเออสองสามโลหั่นมามากินแล้ว โอ้ไปเฝ้าลูกอยู่เฮือน
บ่นอนนี่สี่คนนอนนำกันนี่เลย
เจ้าแม่นแล้ว
สี่พ่อแม่ลูกทุกคนนอนบนนี้เลยเนาะ
เจ้าเจ้า
ผ้าเสื่อบนเดียวกัน
เจ้า
เออ ว่าข้าวสารบ่มีเลยเนาะ
เจ้าแม่นแล้ว
อืมอันนี้ใส่ตุ่มเอียนน่ะ
อืมสิได้เอียนบ่ใส่ประกัง
เนาะ บ่มีไฟฟ้า
บ่เฮ็ดเองอันนี้เฮาเทียนน่ะนะท่านผู้ชายหั้นเฮ็ดเอง
เอาไฟเข้าเฮือนบ่มีเทื่อ
บ่บ่มีมาอยู่เจ้า
บ่มีเทื่อ โอ้
หามาอยู่ซื้อมาซื้ออยู่อยู่มื้อนี้
โดยโดยโดยเพิ่นก็บ่มีเทื่อทุกคนเนาะบ่มีไฟฟ้า
อืม เจ้าย้อนความทุกข์ยากนั่นแหละ
ข้าวสารแท้ก็บ่มี ข้าวสารบ่มีจักเม็ดเลย
เจ้าแม่นแหละ
<laughs> เงินก็ยังมีที่เงินซื้อข้าวสารน่ะ
เงินก็หาหมด <laughs> นี่หมดมื้อเจ้า
หมด มื้อนี้เอื้อยบ่ได้ไปซอกอ่ะ
บ่ทันไปซอกอันนี้
เออ
เขาพักบุญ
พักบุญ
เจ้าแม่นละ
อืมบ่มีคนจ้างเอาเนาะ
เจ้าแม่นละ
ผู้ใดก็ไปเล่นมื้อนี้บุญส่งเฮือทุกคน
มือหนึงนี่มือนี้คือ เจ้าแม่นละ
อืม บ่มีคนจ้างเอื้อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียก
เจ้า
เออ
ตั้งแต่เริ่มมื้ออื่น
เนาะ
เมื่อเจ้า
ก็คือเงินนั่นไปซอก ซอกมื้อเช้าก็กินมื้อแลงเนาะ แบบนั้นเนาะ
เจ้าแม่นละเจ้าแม่นละ
อืมเพราะว่าอ้ายก็ไปบ่ได้แล้วเนาะ
เจ้า ที่ไปได้แล้วก็ไปสุกไม้หันตัดไม้บุงหันก็มาเฮ็ดเวียกได้ตอนแรกก็มาแล้ว ตัดเฮ็ดซานแอปซานหวดไข่อยากกิน
เออสารแอปสารหยังขายเนาะ
เจ้าแม่นละ
อ้ายออกแรงงานหนักก็ยังได้อยู่อะ
เอ่อคันแค้นนิดนึงแล้วก็ ซุมเฮ็ดได้ก็เฮ็ดคันเฮ็ดบ่ได้แล้วก็เซา
ตอนตอนนั้นนี่อ้ายมาเฮ็ดมันหยังก็แบบตอนสุขภาพดีๆหั้นน่ะ
ไป ตัดไม้แบกไม้บ่ไปช่วยเพิ่นเฮ็ดหัว
โอ้
บ่ไป ทางสวนบ่
เนาะ
หรือว่าไรแนวตัดไม้ลักบ่ขาย
อ๋อ อ๋อๆๆเวียกเฮามันเขตนี้นะบ่แท้ว่าว่าเพิ่นก็บ่จ้างเนาะ
ช่วยเพิ่น เจ้าแม่นแล้ว
อ่าแม่นเนาะเพราะมันอยู่เขตนอกอะนะ
ถ้าฮอดยามนี้แล้วก็จ้างเกี่ยวข้าวบ่ตีข้าว
อ๋อ
จ้างแต่ละมื้อ
เริ่มเริ่มจะเก็บเกี่ยวแล้วเนาะก็
เจ้าแม่นแล้ว
พอจะมีเวียกเฮ็ด
แต่ก็อุดข้าวหมดบ้านนี่เด้แล้วเขาเฮาน้อยบ่หลาย
โอ้
สามสี่มื้อสี่ห้ามื้อแล้วเป่าหนึ่ง
อ๋อเกี่ยวข้าวนะ
เจ้า
โดยโดยโดย
คือตะกี้แต่ก่อนตะกี้แต่ก่อนนี่ก็สองมื้อเป่าหนึ่งแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ได้สี่มื้อห้ามื้อได้เป่าหนึ่ง
โดย เขาเขาให้เฮาได้จักเป่าอันปีนี้น่ะ
ปีนี้
ปีปีที่ผ่านมาแล้วเฮากินปีนี้น่ะ
เอ่อบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดอ่ะ
ปีกายเจ้าแต่หาเฮ็ดปีนี้ปีกายนั่นก็เพื่อความยุ่งยากแล้วก็ไปๆมาๆแล้วพี่น้องก็ผิดกันบ่ทึก
โอ้
อยู่นำเพิ่นก็บ่ทึกแด้
อ๋อบ่ได้เฮ็ด
เจ้าแม่นแล้วบ่ได้เฮ็ด
หาก็เฮ็ดปีนี้เนาะ
เจ้า
ยังบ่ได้เกี่ยวเทื่อ
ปีก่อนนั้นเฮ็ด เจ้าปีก่อนนั้นได้เจ็ดสิบไป
โอ้ปีก่อนได้หลายอยู่เด้เนาะ
เจ้า
อืมๆ
แต่หลายคนมาช่วยกินแล้วช่วยเฮ็ดแล้วเซาเลยบ่ได้เฮ็ด แล้วนี่ลูกน้อยเด้ยังบ่ทันใหญ่อันนี้ลูกใหญ่มาแล้วจึงได้เฮ็ด
อ๋อ โดยโดย
แต่เริ่มปีนี้ปีนี้ได้เฮ็ดเป่าหนึ่ง
ก็ ปีนี้นี่ก็ประมาณสิได้จักเป่าปีนี้นี่
โอ้คันได้คือปีกายปีก่อนนั่นก็ สองกลงนั่นก็ได้ยี่สิบห้าเป่า
อ๋อ ได้ฮอดสองกิโลงะ
ฮอด เจ้า
อือๆๆอ้ายอันข้าวอยู่บ้านเฮาก็มีขายบ่ข้าวสารน่ะ
มีเจ้า
เนี่ยกิโลเท่าใด
เจ้าอยู่นะกิโลหนึ่งสิบแปดพัน
สิบแปดพัน
เจ้า
โอ้แพงอยู่ได้เนาะ
เจ้า
เพิ่นเอาทางใดมาขายอยู่เมืองพุ่นน่ะ
อยู่เมือง
อืม อ้ายถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นนี่อ้ายอยากให้เพิ่นช่วยหยังบ่
อย่าโอ้โห
บ่
เจ้าตาม
อยากได้หยังซั่นน่ะ
ความสมัครใจของเพิ่นตามใจเพิ่นจะช่วยเฮายังเอา
เออ โดยโดยโดย ก็คือเพิ่นช่วยมาหยังมาก็ได้เนาะขอแต่เพิ่นเพิ่นช่วยเนาะ
บ่สั่ง เจ้า เจ้านั่นแหละ
ได้หยังมาก็เอาเนาะ
เจ้า
อ่าๆๆอืมก็จะประมาณนี้ทุกคนเนาะ โอเค อันนั้นนี่อ้าย บ่ซั่นก็น้องก็ได้มาเห็นเนาะมาพบมาพ้อแล้วน้องจะเอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นส่งมาไว้นำเฮาหั่นให้อ้ายไว้ซื้อข้าวกินนะ
เจ้า
อืม บ่ฮู้ว่ามันจะได้จักกิโลเฮาจะช่วยอ้าย สองแสนกีบนะนะ
เจ้า
อืมอันนี้เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญก็คือเงินของแม่วิไลพรบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณี
เจ้า
อยู่ทางสหรัฐพุ่นน่ะเพิ่นอยู่รัฐฮาวาย
เจ้า
อ่าเพิ่นส่งมาไว้นำเฮาเอาไว้ช่วยเหลือแบบนี้แหละเฮาก็จะช่วยเหลืออ้ายก่อน สองแสนได้นะ
เจ้า
พอซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกกิน ได้ขอบใจอวยพรให้เพิ่นได้
เจ้าอวยพรให้มีสุขมีลาภอายุมันขวัญยืน
โดยโดยเอื้อยเอาขอบใจเพิ่นนะ
เจ้าเจ้า รถปลอดภัย
อ่าหำขอบใจเพิ่นได้ไหม
โชคดี ขอบใจลุนขอบใจนะ
ขอบใจเด้อเออมื้อหน้าอาจจะซื้อเครื่องนักเรียนมาให้เด้อจักได้อะ
เจ้านะเจ้านะ
<laughs> อืมเนาะทุกคนเนาะ ก็ เป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ
เจ้า
โอเคอ้ายบ่ซั่นก็เด้อเฮาก็ จะเบิ่งตัวจริงถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยมาเนาะ
เจ้า
เฮาก็จะเข้ามาช่วยเหลือนะ
เจ้า
ก็ขอให้อ้ายดีไวๆนะ
เจ้า
ให้สุขภาพกลับมาเป็นปกติให้ช่วยเมียอ่าหาเงินหาคำมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอืม
เจ้าเจ้า
ขอให้หายไวๆ
เจ้า
อืมจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละ
เจ้า
เพราะฉะนั้นเฮาขอตัวกลับก่อนนะ
เจ้าเจ้า
อ่า
ขอบใจหลายๆ
เจ้าเจ้า ก็โอเคพี่น้องรายละเอียดก็คือเพิ่นนั่นอ่ามี อ่าพ่อแม่ลูกอ่าพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคนเนาะทุกคนเนาะก็คือทางผัวเพิ่นนั่นตอนนี้ก็กำลังป่วยเนาะ ป่วยแล้วก็บ่มีเงินไปโรงหมอหั่นแหละก็โซมนอนพักผ่อนอยู่บ่ฮู้ว่ายามใดจะดีเนาะเพิ่นก็อยู่ในเฮือนซื่อๆก็มีแต่ทางเอื้อยเพิ่นเนาะทุกคนเนาะอ่าซอกคบหากินแล้วก็ซอกเงินซอกหยังเนาะอ่ามาซื้อข้าวซื้อน้ำมาเลี้ยงครอบครัวทุกคนก็คือผู้หญิงผู้เดียวเนาะเพิ่นก็อ่าบ่ค่อยมีกำลังเท่าที่ควรทุกคนก็คืออ้ายเพิ่นนั้นถ้าหากว่าแข็งแรงก็คือโอเคเนาะมาช่วยกันซอกกันหาได้ตอนนี้ก็กำลังเจ็บป่วยอยู่นะอ่าส่วนว่าเพิ่นต้องการหยังบ่อยากได้หยังบ่เพิ่นก็ว่าแล้วแต่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากช่วยช่วยหยังมาเพิ่นก็ดีใจแล้วก็สาธุนำเนาะทุกคนเนาะก็จะประมาณนั้นอ่าทางอ้ายเพิ่นน่ะอายุสี่สิบปีทุกคนสี่สิบปีส่วนเมียสิบ สิบแปดเนาะสิบแปดปีนะตามที่เราสอบถามเบิ่งตัวจริงนะก็คือเพิ่นนั่นอ่าตามที่ข้าวน้ำซ้ำปลาเขาไปเบิ่งข้าวสารนั่นยังบ่มีเนาะบ่มีแล้วเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่เขาเจ้าพักบุญทุกคนก็เลยบ่มีคนไปเวียกอ่าเพิ่นนั่น อ่าบ่รับจ้างเนาะมื้อนี้เพิ่นพักบุญน่ะนะก็เลยบ่มีเวียกเฮ็ดแล้วก็บ่มีข้าวกินถ้าหากว่าเพิ่นรับจ้างทางอ่าเมียเพิ่นก็ไปรับจ้างแล้วก็เอาเงินนั้นมาซื้อข้าวมาสู่ลูกสู่ผัวกินเนาะครั้งนี้เฮามาพบมาพ้อเฮาก็เลยช่วยเพิ่นไป สองแสนกีบทุกคนเป็นเงินของแม่วิไลพรบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณีอยู่ทางรัฐฮาวาย ยู เอส เอ เนาะก็ช่วยเพิ่นไป สองแสนกีบก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอ่าบ่ว่าท่านจะเฮ็ดสิ่งใดกระทำสิ่งใดอยู่ในหน้าตอนนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบพบพ้อแต่ผลสำเร็จทุกประการเนาะสาธุ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวลีก็ต้องอ่าขอฝากอ่าครอบครัวนี้ให้กับอ่า เอฟ ซี ทุกคนช่วยกันพิจารณาเนาะช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยอ่าให้กับทางครอบครัวเพิ่นอยากอ่าได้มันยังก็ดีที่เพิ่นที่ทางผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือเนาะเพิ่นก็อาสาธุแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจนำก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนสบายดีพี่น้อง